สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้นะครับสัตวศาสตร์มหาลัยกาฬสินธุ์นะครับเปิดเทอมใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมสิได้พาแบบลูกๆนักศึกษานะครับเพิ่นฉีดวัคซีนป้องกันปากเท้าเปื่อยครับพี่น้อง หน้าฝนครับเรื่องปากเท้าเปื่อยนี่เป็นสิ่งสำคัญครับ การป้องกันที่ดีนะครับ คือการให้วัคซีนเพื่อป้องกันโรคนะครับดีกว่าเป็นแล้วและรักษาครับ บางที่ถ้าเป็นแล้วมันอาจเกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจหลายครับพี่น้อง 1. ปากเปื่อย 2. เท้ากับเปื่อยครับ เจ็บบาดนี่กินอาหารบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น การปลูกฝังนักศึกษาที่ดีนะครับคือการสุขาภิบาลฟาร์มครับพี่น้อง นักศึกษาอยู่นี่นะครับพี่น้องไผมาเรียนอยู่ที่นี่ครับ 1. เป็นเรื่องการสุขาภิบาลสัตว์ 2. เป็นเรื่องการผสมเทียมครับการจัดการฟาร์มทั่วไปครับพี่น้อง ซึ่งตอนนี้นะครับอาจารย์เองก็มาเตรียมของรอลูกๆนักศึกษาครับเดี๋ยวก็คงกันเข้าแถวเลี้ยงกันมาครับพี่น้องงัวอยู่ที่นี่นะครับก็คือว่างัวฝึก ของฟาร์มสัตวศาสตร์เฮาครับพี่น้อง โดยที่ว่ามีทั้งอันงัวเนื้อนะครับ ลูกงัวก็มี แม่พันธุ์ก็มีครับงัวรุ่นก็มีเพื่อรองรับการฝึกบัณฑิตนักปฏิบัติครับปากเท้าเปื่อยแต่เดิมที่นี่มันระบาดในช่วงหน้าฝน แต่ว่าตอนนี้ที่อาจารย์เห็นนะครับ ฤดูแล้งก็มีการระบาดนะครับ ผมแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับฉีดวัคซีนคืออย่างหน่อยอีหลีนะคือปีละ2ครั้งคือ6เดือนครั้งหนึ่งครับพี่น้องแต่ว่าถ้ามองใดที่ว่ามันมีโรคระบาดโรคชุกชุมนะครับควรเฮ็ดเป็นจัก4เดือนต่อเทื่อครับหรือว่าปีละ3ครั้งครับพี่น้องจัดโปรแกรมง่ายๆครับพี่น้องเริ่มจากปีใหม่ลด ถ้าปีละ2เทื่อกับปีใหม่กับเดือนมิถุนาครับพี่น้องเฮาเริ่มเฮ็ด แต่ว่าถ้าจัดโปรแกรม3เทื่อกับปีใหม่นะครับสิ้นเดือนเมษาและก็สิ้นปีครับพี่น้องครับนี่แหละคือวิธีการจัดระบบฟาร์มครับผมครับส่วนวัคซีนนะครับพี่น้อง เฮาบ่ได้ซื้อครับ กรมปศุสัตว์แต่ละอำเภอครับคือปศุสัตว์อำเภอแต่ละพื้นที่เพิ่นสิได้เช็คจำนวนรายสัตว์นะครับเช่น มีงัวมีแอนกระบืออยู่จักโตแล้วเพิ่นก็สิได้ส่งไปส่วนกลางเพิ่นเบิกวัคซีนมาให้พ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยครับ 1คือเพิ่นสามารถไปบริการพ่อแม่พี่น้องได้ แต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องอยากได้ความรวดเร็วทันใจ สามารถฉีดเองได้ครับพี่น้อง โดยที่ว่าเขาไปขอฟรีจากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอแต่ละพื้นที่ครับ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องครับ เพิ่นกสีได้บอกวิธีการเฮ็ด การเฮ็ดต้องมี aseptic technique ครับ คือการฆ่าเชื้อก่อนครับพี่น้อง มีการใส่สเปรย์แอลกอฮอล์ครับ ในการฉีดพ่นนะครับ ก่อนเพื่อว่าบ่ให้มันเกิดฝีเกิดหนอง เกิดเชื้อโรคเข้าร่างกายสัตว์ครับผม อาจารย์ก็มีผู้ช่วยนะครับ เป็นรุ่นพี่ของเรา ซึ่งเป็นเด็กแผนกเด็กฟาร์มของที่นี่นะครับ ที่สามารถจับบังคับวัวช่วยในการฉีดวัคซีนนะครับ การจับบังคับสัตว์จับไม่เก่งไม่ผ่าน เอาให้มันผ่านเนาะการฉีดยาหรือว่าการจะตีเบอร์ทำอะไรต่างๆ จับวัวไม่อยู่วัวเตะเจ็บเลย บางคนเข้าโรงพยาบาลก็มีในโคกระบือนะครับ ประเทศไทยนี้พบอยู่3 type หลัก แต่ type นะครับ อยู่บนโลกใบนี้มีอยู่ 13 type ประเทศไทยพบ 3 type หลักคือ A O และเอเชียวัน 5-6 ปีก่อน เจอระบาดวัวนมคือ type ลพบุรีมีการป้องกันก่อน ถ้าเป็นแล้วมันก็เป็นแบบเบาไม่รุนแรง แต่ว่าเราไม่ฉีดเลยนะลูก ปากเปื่อยที่แรกมันจะเป็นตุ่มก่อน ตุ่มที่ปาก ต่อมาตุ่มแตก เจ็บปากกินอาหารไม่ได้วัวก็ผอมโซ แต่ว่าไม่หนักตอนที่ยังไม่มีวัคซีน แต่ว่าตอนมีวัคซีนแล้วไม่เจอ แต่ต้นทางที่แท้จริงพวกหนูต้องป้องกันนะครับ 4 เดือนครั้งหรือว่าปีละ 3 ครั้ง ตามที่ได้เรียนเบื้องต้นมานะครับ หลักอายุรศาสตร์ เข็มลูกทีนี้ เวลาที่เราฉีดวัคซีนนะครับ หรือว่าฉีดยา 1จับบังคับให้ได้ วัวมันจะอยู่ก็ต่อเมื่อเราดึงให้ติดเสา 2 อาจจะพับคอไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าพับไม่ได้ก็คือล็อกให้ติด สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ aseptic technique ก่อน 5 วินาที เข็มสั้นอยู่แล้วเฉียง 45 องศานะครับ ตรงบริเวณสามเหลี่ยมนี้นะลูก ดูนะเวลาฉีดยานะครับ บริเวณสามเหลี่ยมตรงนี้ลากมาตรงนี้คือได้นะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ บริเวณกล้ามเนื้อนะครับ เฉียง 45 องศานะครับ เข็มสั้น ไหนสเปรย์อยู่ไหนทีนี้ เอามาทำ label แล้วก็จำช่วยกัน
ฉีดบาดเดียวเลยลูกนั่นหูพอแล้ว
ใครคล้องวัวเป็นบ้าง มีไหม ถ้างั้นคล้องเสร็จนะครับ พี่ให้พี่เขาคล้องแล้วพวกหนูดึงช่วยเขานะ พร้อมแล้วก็ลุยนะครับ ให้พี่เอพี่ม่อนคล้องให้นะครับ
เฉียงลูกนั่นเห็นบ่บัดนี้ ระวังวัวดีดเด้อออกมาออกมาใหม่ มาทำความสะอาดใหม่ลูกอย่าประมาทมันเด้อ เพิ่นล็อกไว้แล้วครับ ให้มีเส้นกับมันล็อกซื้อเสาบักไง ระวัง เอาแม่ลูกเอาแม่ลูก ตรงไหนก็ได้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาแม่ล็อกใสๆลูกล็อกใสๆเอาแม่ซอยมือแม่ล็อกแม่ล็อกเร็วให้ไวให้ไวระวังกระโดดกระโดดกระโดด อยู่วะเอาดึงตึงเข้ามา เส้นดีเว้ย ใช้ได้ใช้ได้
ดึงเขาผู้นึงดึงผู้นึง
เสือกบัวแลนมาเลย จริงๆวัวเขาไม่ได้ทำร้ายเราหรอกแต่ว่าเราไม่ระวังเองอะถ้าเราเกิดอะไรกัน เขาก็แลนของเพื่อนละ แนนเข้ามาปุ๊บก็ได้แหละครับลูกเตรียมเนาะวัคซีนพร้อมแล้วเนาะทั้งมือทั้งแขนโผล่เข้าไประวังลูก อันตรายมากถ้าโผล่เข้าไปอย่างนั้นนะลูก เนี่ยยังเราสามารถยังหลบเขาได้อยู่นะลูก กดจากบนลงล่างแม่นั่นเห็นไหม โอเคเลย หนูระวังนะลูกหนูต้องกดระวังขึ้นข้างบนยืนขึ้นข้างบนเลย มันมีการศึกษาอยู่โอเคอยู่
เอายา
ดีแล้วดีแล้วลูกดีแล้ว
เนี่ยมันอยู่ตุ่มเลย โอ้ว่าฉี่ใส่กันจังเลย
กลุ่มนี้เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว เหลือตัวหนึ่งมันบ่ โอเคหนุ่ยฉีดเองบ่
หนูฉีดไปแล้วค่ะตัวนึง
โอเคฉีดอีกโอเคโอเค เบิ่ง
กดง่วเรายิ้มแม่งคืออย่าง
โอ้ยเขามั่นใจหรือเปล่า
ไอ้หยังมาโมแม่มันดมดากง่วบ่ ถ้าชิดคอกได้แล้วก็สเปรย์ฉีดโรค
นอนฉี่ง่วติดเสือ
นี่ครับคุณหมอใหม่หมดเลยครับนี่หมอมือใหม่ เอาแม่ลูกเอาแม่
อันนี้กับหมอจากนครพนมอันนี้หมอจากหนองกรุงศรี
โอน
สองตัวค่ะคนเดียวสองตัว
เบย อวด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 
อันนี้หมอจากบัวบาน
พูดน่ะ
อันนั้นจากอุบลอันนี้เด้ ขอนแก่น
มันตื่นเจ้าของนั่นแหละเมื่อกี้นี่ เอาแม่หมูจับให้แล้วแม่ โอ้ใจสู่อีเลยวะ ใจสู่อีเลยวะ เอาเสร็จสเปียเราเลยลูกแม่นะครับเอานิ่งแล้วนิ่งแล้วงัวนมบ่มีหยัง งัวนมบ่มีหยังห่วยขึ้นเรือนอย่างสั่นเนาะบัดนี้แม่ เข็มเสีย <laughs> เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยลูกเปลี่ยนเลย มีลินลงมาแล้ว
เอ้าเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
ฉีดใส่ขาก็ได้ นั่นแหละ
ขี้ล้วนๆค่ะ
<laughs> อันนี้แค่จิ๊บจิ๊บนะนี่ใช่ไหมจาเรียว มาทำอันนี้คือแบบเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์ถัดไปกับสีนักก็นี่
สวัสดีค่ะ ชื่อบุ๊กกี้นะคะ สัตวศาสตร์ม.กาฬสินธุ์นะคะ ปวส.1ค่ะ ค่ะมื้อนี้ค่ะเฮากับเรียนสุขาภิบาลค่ะมื้อนี้เฮามาฉีดวัคซีนค่ะ อาจารย์เพิ่นกับพาสอนนักเรียนค่ะ ค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ
สนุกสนานเลยใช่ไหมวันนี้
ม่วนค่ะอาจารย์
ม่วนปะ
เทื่อแรกของหนูเลยค่ะ ที่แบบว่าได้มาลองโดยตัวเป็นๆนี่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยเนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
ในโคกระบือเนาะ วันนี้ได้ฉีดจากตัวไป
บอค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวสิแอลกอฮอล์ซอยหมูค่ะ
<laughs>
คนมันหลายค่ะ แต่ว่าต้องค่อยๆแบ่งกันไปอาทิตย์หน้าค่ะ
อ๋อ ถัดไปเนาะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมทำอยู่แล้วเนาะ
ค่ะนี่ก่อนขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเรียนวิชานี้
ม่วนอยู่ครับ
ได้เห็นยังไงมื้อนี้
ได้ฉีดยาครับ
บ่ ห้องงัว
บ่ได้คว้าครับคว้าบ่เป็นครับ
อย่างเดียว
ครับ
บ่ได้ฉีดจากตัวมื้อนี้
ได้ฉีดตัวหนึ่งครับ
บ่ มั่นใจบ่นี่รู้สึกว่า เป็นเทื่อแรกบ่ล่ะ
เทื่อแรกครับ สั้นเงื่อนครับ
อิงออนคะเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูก
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อุ๊ย
เอาคุยกันเลยอยู่ใกล้ๆกัน5 4 3 2 1
เป็นจังไดค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
ได้ทำอะไรบ้างคะ
ได้ฉีดสเปรย์ค่ะ
อ๋อค่ะ
ได้ดอกวัคซีนบ่ล่ะมื้อนี้
ได้หล่อวัคซีนเข็มหนึ่งค่ะ
ดอกวัคซีนใช่ไหมแล้วได้ฉีดยาวัวยัง
ยังไม่ฉีดค่ะ
รอบหน้าเด้อโอเคว่าสัญญาเป็นว่า
ค่ะ
สัปดาห์หน้าอาจารย์ริ้วหมายหัวไปเลยเด้อ
ได้จับวัวด้วยได้คล้องวัวได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆสนุกสนานครับ
ได้เฮ็ดหยังค่ะได้หยังซอยหมู่ค่ะ
ได้ฉีดยาครับ แล้วก็คล้องวัวดึงวัว
อ๋อคือเก่งเลยค่ะ เคยฉีดบ่ค่ะ
ไม่เคยครับ
เพิ่งครั้งแรกใช่ไหมคะโอ้เก่งหลายๆค่ะ
เมียน
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ ตัวตึงนี่สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อันชื่อ
บ่ต้องหนีบก็ได้บ่ต้องหนีบก็ได้เว้าเลย
อัน สุภเชษฐ์ชมพู่ครับ
อันได้เฮ็ดหยังซอยหมู่เนี่ยค่ะ
อันได้อันดึงเข้างัวแล้วก็ดึงเสียกของงัวไว้ครับซอยหมูครับ
มื้อนี้ตั้งใจบ่ว่าใส่ชุดแดงมานี่หรือจังได
ตั้งใจเลยครับ
เคยเฮ็ดจักเทื่อบ่ค่ะ
เคยเห็ดอยู่ครับ เคยเห็ดช่วงฝึกงานปวชครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะถือว่ามีประสบการณ์มาแล้วค่ะกลับมา
ครับ
จะได้การดูแลเซฟมูเลยนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ชื่อกวินโพชัยเหลาครับ
อันเดซอยหมูหยังแน่
ช่วยคล้องวัวอย่างตัวนี้ครับ หลายตัวอยู่ประมาณ3-4 ตัวครับ แล้วก็มีฉีดวัคซีนช่วยครับ
เคยเห็นมาก่อนวะค่ะ
เคยอยู่ครับ อยู่บ้านก็มีรุ่นพี่ที่ทำงานประจำอยู่แล้ว แล้วก็ทำด้วยครับ
มวนมวนวะ
ก็สนุกอยู่ครับเพื่อนเยอะดูเฮฮาดี ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ติดตามใหม่คลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ค่ะอย่าลืมยาม่วงข้างใต้นะคะแต่ผู้คุมกมูล4ตัว